สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว วันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารเกิดจ้า เกิดปีละเทื่อเนาะ เห็ดเผาะ แกงเห็ดเผาะใส่น้ำออเจาะค่ะ ต้มเห็ดเผาะให้สุกประมาณ 20 นาทีเนาะค่ะพี่ๆ เสร็จแล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ พริกกับหอมแดงก็ได้เนาะค่ะ ผู้ใดมักก็ใส่ได้เนาะ แต่อันนี้น้องเก่งบ่ได้แกงเผ็ดเนาะค่ะ ใส่พริกไปนิดหน่อย เพราะว่าเราจะไปกินกับจ้ำแจ่วอยู่เนาะ ใส่พริกไปนิดนึง แล้วก็น้ำปลาร้าเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ผงนัวและผงวิเศษ ชิมดูก่อนว่าแซ่บหรือบ่เนาะค่ะ ซิมเบิ่งก่อนเนาะว่าแซ่บบ่ แซ่บแล้ว แซ่บแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเห็ดเผาะใหม่ๆ สดๆ เนาะ บ่ต้องปรุงหยังหลายเนาะค่ะพี่ๆ แกงแบบบ้านๆ เนาะค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักติ้วลงไปค่ะ ผักติ้วเริ่มสุกแล้วก็ตามด้วยผักนางตู่เนาะค่ะ เพื่อเพิ่มความหอม ใส่ผักติ้วลงไปเพื่อตัดรสชาติเนาะค่ะ ให้มีรสชาติกลมกล่อมพุ้นนะ อุ้ย ฟดโอะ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 อยู่ ป๊าด แซ่บขนาดเลย ปิดท้ายด้วยผักนางตู่เนาะค่ะ หอมๆ เลย โอ้ ขาดบ่ได้เนาะค่ะ ผักนางตู่เนาะ มาค่ะ มาค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวค่ะ แกงเห็ดเผาะครั้งแรกของปีเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ นำกับน้องแขเด้อค่ะเด้อ ไปแล้วค่ะ ไปกินข้าวก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูอร่อยๆ สวัสดีค่ะ